เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะปีปูสวัสดีครับทุกคนเราชื่อว่าแท็บพัชชี่เองนะครับผมถ้าถามว่าผมเป็นใครผมคือแท็บนี่แหละครับทุกคนจะเป็นใครอีกอะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเซตกับดักก่อนเลยละกันนี่แน่โยนทิ้งลงไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin ตุ๊กตาของพัชชี่นะครับผมบอกเลยว่าดูปุกพุยมากๆเลยครับคนดูดูนอนดิโอ้โหนอนโคตรอวบไม่ใช่นอนโคตรตัวแบบโคตรตัวเล็กอะแบบน่ารักมากอะดูดูพัชชี่แท็บดิโคตรชอบ skin นี้อะคนดูเป็น skin ที่บอกเลยว่าเห็นแล้วโคตรอยากเล่นเลยอะเนี่ย skin ในบรรดาพวกพันชี่ทั้งหลายผมชอบมากเลยนะดูดิดูน้องดิมันดูปุกปุ้ยมากเลยคนดูแบบน่ารักอะอ๋อแล้วก็ fun fact นะครับทุกคนสำหรับดูเซกาดมีคลิปวิดีโอที่อยู่ในช่องผมประมาณ สามสี่ คลิปใช่ไหมแต่ว่าตัวละครแท็บเดี๋ยวมีแค่คลิปสองคลิปเองทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแท็บมีน้อยกว่าดูเซกาดอีกนะเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนแท็บมันเยอะกว่านะแต่ว่าผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแท็บไงก็เลยอ่าดูเซกาดมันก็เลยเยอะกว่าเฉยเลยอะก็ตามนั้นละกันนะไม่ต้องห่วงนะพันชี่แท็บอย่าน้อยใจไปนะเพื่อนเออเรามาเล่น skin นายแล้วนะเรามาเล่นตัวละครแท็บแล้วนะอย่าน้อยใจเลยนะเพื่อนเออวิ่งวิ่งโอ้โหแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยโหกองทัพอะไรอะสู้กันอย่างเมามันเลยโอ้โหแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนละกันนะครับผมอ๋อแล้วก็จริงด้วยสำหรับ meta ใหม่ของ Forsaken นะครับผมตัวละครแท็บได้ปรับมาใหม่นะครับผมแต่อันนี้มันก็ตั้งแต่ไอ patch patch โนรีอัปเดตแล้วแหละก็คือณปัจจุบันตัวละครแท็บสามารถเดินไปเซตกับดักไปได้แล้วนะครับผมแล้วก็ออร่าของกับดักเขาหรือว่าเป็นพวกระเบิดก็จะทำให้เพื่อนรอบตัวเห็นแล้วนะครับผมใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆก็จะเห็นออร่า skill ของกับดักของแท็บนะครับผมเห็นหมดเลยก็ถือว่าเป็นการ buff แบบ buff ล้วนๆเลยนะตัวแท็บเดี๋ยวไม่มีปรับ balance อะไรทั้งนั้นนะคือ buff จ๋าเลยอ่ะมีแต่ข้อดีกับข้อดีอ่ะคนดูตัวแท็บนี่ปรับมาโคตรโหดเลย patch เนี้ยเนี่ยเราสามารถแบบเซตกับดักไปวิ่งไปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออเนี่ยวางเส้นเส้นหนามเนี่ยปุ๊บวางเชือกปุ๊บแล้วก็วิ่งไปแล้วก็เซตได้เนี่ยบอกเลยว่าแท็บมันกลายเป็นตัวละครที่เซตกับดักไวขึ้นเยอะคนดูโคตร buff อ่ะมันจะ buff โหดไปไหนวะเนี่ยคือแท็บมันก็ buff มาโหดนะแต่ถ้านึกถึงร้านเติม Robux ราคาถูกก็ต้องร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมโอ้ยพวกคุณต้องลองใช้บริการแล้วหรือเปล่าผมพูดมาหลายคลิปขนาดนี้พวกคุณต้องเชื่อแล้วแหละว่าร้านเนี่ยโคตรดีเลยคนดูเอาแล้วเหลือเวลาในเกมอยู่หนึ่งนาทียี่สิบวิแล้วผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยตุ๊กตาตุ๊กตุนอย่างแผบก็ต้องเออโยนกับดักช่วยเพื่อนแล้วผมก็โดนปีปูไปหนึ่งทีโอ้ยรู้สึกเจ็บจังเลยแล้วเขาก็โดนระเบิดเอาไม่โดนเฉยเลยเขารู้ทันอ่ะเฮ้ยรู้ทันอย่างนี้เหรอเซตกับดักต่อหน้าเลยเนี่ยแล้วเราก็จุกด้วยกันเซตกับดักอ่ะดิจุกโชว์จุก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 ปุ๊บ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 โอเคไม่โดนด้วยงั้นผมไปก่อนละกันปีปูปีปูจะตายแล้วช่วยด้วยโอ้ยอย่าฆ่าเราเลยจอห์นเดย์จอห์นโดจอห์นดันจอห์นเดย์วันเนอไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไปเรื่อยจัดอ่ะเรียบร้อยแล้วเขาก็โดนสเปซไม้ผมแล้ววู้ฮู้เอาจริงๆนะคนดูตัวละครแท็บเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากเลยนะเห็นผมไม่ค่อยเอามาถ่ายคลิปลงสักเท่าไหร่แต่ผมก็เล่นแท็บบ่อยเหมือนกันนะคนดูมันเป็นตัวละครที่แบบเซ็ตกับดักสนุกมากโดยเฉพาะ patch เนี้ย patch นี้คือมัน buff จ๋าเลยถ้า patch เก่ามันก็พอเล่นได้แต่ patch นี้คือแบบแบบ โคตรโหดเลยอ่ะมันโหดเกินอะแบบเซตกับดักทำอะไรนู่นนี่นั่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะเนี่ยผมกดเซตแล้วก็วิ่งปลื้อเดี๋ยวแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยมันเร็วมากอะ patch เนี้ยอ้าวจอห์นโดปล่อยหนาปุ้มโดนไหมโอเคเหมือนจะโดนกับดักผมแทนเฮ้ยเพิ่งสร้างเองอะทำลายทิ้งเลยเหรอน้อยใจนะเนี่ยแล้วก็จบเกมแล้วนะครับผมจะจบภายในอีกหกห้าสี่สามสองหนึ่งเรานับไวเกินเวลานะเนี่ยเฮ้ยโอเคจบเกมแล้วครับเย้รอดแล้วอ่ะโอเวลห้าสิบแปดแล้วเหรอเนี่ยเห็นไหมคุณดูตัวละครพันชี่แถบโคตรมุงมิงอะแบบปิ๊บปุ่มจัดๆเลยอะโดยเฉพาะ patch meta ใหม่อะโคตรโหดอ๋อรอบนี้เจอเอาตัวจากจัดเชียแอบบิดเนี่ยเดี๋ยวจอห์นโดอีกแล้วอ่ะวันนี้เรามาตีมจอห์นโด day one หรือไงวะเนี่ยเออจอห์นโด one day ทำไมวันนี้มีแต่คนเล่นจอห์นโดวันเนี้ยผมไม่เข้าใจแต่ที่ผมเข้าใจก็คือมาได้เวลาปฏิบัติการเซตกับดักแล้วอ่ะแม่ไม่ได้เซตกับดักระหว่างถ่ายคลิปมาตั้งนานเนี่ยล่าสุดก็เออคลิปรีวิว skin ของแถบทั้งหมดอ่ะเนาะและหลังจากนั้นก็หายตัวยาวเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยเอเลียนช่วยด้วยคิวบิกช่วยด้วยคู่จะตาดแกมันไล่ฆ่าฉันนะฉันกำลังจะโดนไล่ฆ่าอุ้ยเกือบโดนตีแล้วแป๊บนึงนะตอนนี้เขาติด slowness อยู่เราต้องฉวยโอกาสนี้รี stamina ก่อนแล้วตอนนี้เขาก็วิ่งแล้วเฮ้ยเนี่ยใช้ skill เซตกับดักไปโยนไปโอเคเรียบร้อยผมเซตกับดักเรียบร้อยมาดูกันว่าเขาจะล่าผมต่อไหมเนี่ยคือ patch ใหม่โคตรเกรียนเลยคนดูแถบอ่ะดูดีมันเซตกับดักไปวิ่งหนีไปได้โคตรเถื่อนอะมันเถื่อนมากเลยนะแบบเถื่อนพอๆกับดูเซกาเลยแต่ถ้าให้พูดตรงๆคือมัน buff โหดกว่าดูเซกาเยอะเลยอะคนดูเพราะว่าดูเซกามันออกไปทาง buff ปรับ balance ใช่ไหมแต่ว่าของแถบนี่คือ buff แบบโหดจ๋าเลยอะคือมันมีแต่ได้กับได้อะคนดูคือ buff ให้เก่งขึ้นล้วนเลยไม่มีข้อเสียอะไรเลยแล้วก็ผมก็เห็นเอฟเฟกต์อะไรชมพูชมพูโอ้นั่นไงหนาปล่อยมาแต่ไกลเลยเฮ้ยอย่าทำลายพันชี่แถบเลยนะจะดีเสร็จแล้วจะดีเสร็จแล้วโอเคเขายังไม่ฆ่าผมก็ยังดีนะผมก็ปั่นไฟต่อละกันเนาะอย่าทำลายตุ๊กตาตัวน้อยตัวดีเลยอะแต่เอาจริงๆในบรรดาของพันชี่คือตัวละคร skin ของแถบผมชอบมากเลยนะดูดิน้องดูโคตรอวบแล้วมันดูสวยมากคนดูผมชอบมากเลยนะ skin ของแถบอะคือมันสวยๆอะรูปนี้โยนกับดักเลยเอาเพื่อนอย่าลืมใช้ระเบิดแล้วด้วยนะเราเซ็ตระเบิดให้แล้วอะเดี๋ยวเราเซ็ตหนามต่อเซ็ตเชือกปื้อแล้วก็อาลิงผักเก็บเออดูแลหนามเราด้วยนะโอเคเซ็ตเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ปั่นไฟต่อเลยอะ step ของการเล่นแถบของผมก็จะประมาณนี้นะครับคนดูคือเซตไปปั่นไฟไปนะครับผม skill cooldown เสร็จเมื่อไหร่เราก็มามาเซตกับดักเซตกับดักเสร็จแล้วก็ปั่นไฟเสร็จก็เออมาวางปั่นไฟต่อเนาะเรียบร้อยใกล้ปั่นไฟเสร็จแล้วโอ้ skill ผมก็ใกล้ cooldown เสร็จพอดีอะเนี่ยปั่นไฟเสร็จปุ๊บก็เซตกับดักต่อแค่นั้นเองโอ้ยโอ้โหพี่ปูบเลยผมเจ็บนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรดีนะว่าโดนตอนช่วงที่ผมเออเซตกับดักเสร็จพอดีเอ้ยโดนตีมาหมายความว่าไงเฮ้ยเขาล่าผมว่ะคนดูเฮ้ยอย่าเลยปีปูบกลัวแล้วแป๊บนึงนะวิ่งกลับไปหากับดักตัวเองก่อนตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมโอ้ยโอเคยังอยู่งั้นก็วิ่งเลยละกันไปแล้วเออหนีก่อนเขาไม่เห็นกับดักผมแน่นอนผมมั่นใจแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะปึ๊บปึ๊บตู้มเรียบร้อยโดนระเบิดผมไปก่อนแล้วผมก็เซตอีกลูกหนึ่งเรียบร้อยแค่นี้เขาก็จะโดนแบบโอ้ double triple และตอนนี้เขาก็เอาเปลี่ยนเป้าหมายเฉยเลยอ่ะเฮ้ยมาล่าเราสิเพื่อนเพื่อนมาล่าเราสิเราไม่ไหวแล้วว่าแถบก็อยาก juking เหมือนกันนะเราผู้สาเซตกับดักพร้อมจุกแล้วว่านายก็มาล่าเราสิเพื่อนเอ๋ยไอ้มานี่สิไอ้เจ้าตัวละครจะจะเชฟบีเอาเฮ้ยแล้วเราได้พิซซ่าเฉยเลยเพื่อนเราขอโทษเราไม่ตั้งใจจะแย่งนายนะแค่เอออยู่ดีๆมันก็เข้าตัวเฉยเลยแล้วเพื่อนก็ตายเรียบร้อยเออ โอ้ no เพื่อนตายแล้วเดี๋ยวผมเซตกับดักต่อดีกว่าแล้วตัวละคร Taph บอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรปวดเลยคนดูเดี๋ยวเซตกับดักได้รัวๆเอออ่าเฮือโดน slowness อะแต่ไม่เป็นไรอ๋อเดี๋ยวนี้ slowness โดนแค่ขั้นหนึ่งแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ขั้นหนึ่งแต่เป็นขั้นสองอะเมื่อก่อนเป็นขั้นสามเดี๋ยวนี้ปรับเป็นขั้นสองก็ถือว่า balance ดีนะแต่จริงๆจะขั้นห้าเลยก็ได้นะทุกคนจะได้ระแวงแขนอะแบบแขนซอมบี้น่ากลัวจริงอะแบบขั้นห้าไปเลยเยอะแบบเดินไม่ออกอะแป๊บนึงนะผมเซตกับดักก่อนโอเคประมาณร่องนี้แล้วกันเนาะใกล้ของตัวละคร Taph ผมก็จะแนะนำว่าให้เซตกับดักแบบขอบขอบมุมอะเนาะเพราะว่าตอน killer เดินมามันจะได้แบบเออสังเกตไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็จะได้โดนระเบิดปุ้มแค่นั้นเลยโอ้ย skill มันเยอะแยะอะไรขนาดนี้นะเดี๋ยวผมเซตกับดักก่อนอะคือตัวละคร Taph เราคือแบบโอ้โหบอกเลยครับใครบอกว่าตัวละคร Taph ว่างงานไม่จริงอะคนดูเนี่ยมีงานให้ทำตลอดเวลาไม่ปั่นไฟก็จูไม่ก็เออเซตกับดักทั้งวันทั้งคืนอะเซตกับดักโคตรเยอะเลยคนดูไหนพันชี่แชร์ขอดูหน่อยซิตอนนี้เพื่อนเราเป็นไงกันบ้างอะและตอนนี้จอห์นโดก็โดนกับดักผมเรียบร้อยติด slowness ขั้นสองไปเวลาสี่วินาทีนะครับผมบอกเลยว่าติดโคตรเยอะโอ้ยแล้วเราไปโดนติดพิษทำไมวะเนี่ยโอ้โหติด corrupt nature แป๊บนึงนะอ่ะผมโยนกับดักให้อ่ะเพื่อนวิ่งมาเลยปุ๊บโยนไปอ๋อพี่ปูเจ็บนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเขาล่าผมต่อช่วยด้วยพี่ปูพี่ปูเรียบร้อยแล้วเขาก็โดน suppress by ผมต่อไอ้เดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตตัวละคร Taph ถ้าเราแบบมองใกล้ๆอย่างเงี้ยคนดูมันเป็นตาแบบลูกตานี่หว่าเฮ้ยเพิ่งเห็นโอ้โหสกีแบบตุ๊กตามันมีแบบเออลูกตาด้วยคนดูแบบเออเดี๋ยวโคตรเท่อะเฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่และตอนนี้เหมือนเกมก็จะจบแล้วนะครับผมอ่าจีโอลาก่อนเราจะไม่ได้เจอพันชี่เชนแล้วอ่ะเออไม่ใช่พันชี่เชนพันชี่แท็บอ่ะเออโอเคได้เวลาจบเกมอ่ะเอาเครื่องได้เงินมาสี่สิบอิ่มๆแล้วเอเลียก็ย้อมสีเป็นสีแดงเลยสงสัยตกถังสีแดงมาเป็นเฮบูบอย วี สอง โอเคสำหรับวันนี้พันชี่แท็บขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ